จำจำแผนยังไงฮะตอนตอนมาตอนแรกฮะ
เหนื่อยมากเหนื่อยมาก
ครับเลยครับ
กัดน็อกไหมตอนแรก
ก็ไปเรื่อยๆไม่ไม่ได้การน็อกครับ เพราะว่าเราก็อายุเยอะแล้ว
ครับผม อ๋อ
ไปแรกครับอะไรก็ไม่เยอะไม่ได้ครับ
ครับแต่วันนี้ออกสเต็ปโชว์ฝีมือได้ดีมากเลย
วันนี้ต้องบู๊นะครับมีแต่คนบอกว่าถอยอย่างเดียวหนีอย่างเดียว วันนี้บู๊นะครับ
บู๊สี่ยกเลย ยกห้ามันเกิดอะไรขึ้น
ก็ต้องถอยครับผมว่าผมว่าชนะอยู่แล้ว
อ๋อก็คือตุนไว้เยอะ
ครับ
ตุนไว้ไหนตุนไว้สี่ยกเลย
ครับ
วันนี้มั่นใจตั้งแต่ ตั้งแต่ยกไหนเป็นพิเศษไหม
เอ่อยกหมดหมดยกสามครับ
หมดยกสามมั่นใจแล้วนะ
มั่นใจว่าเกมต้องเป็นของเราครับ
โอ้โหตอนนั้นได้อะไรบ้างอะจอมโหด
ก็ได้หมัดได้ลูกเตะครับได้แน่นกว่าครับเตะเขาแน่น
โอ้ แน่นแน่นแน่น
ครับ
หนักแน่นด้วย
ล็อกแน่นกว่าไง
ครับ
ครับจอมโหดเอาชนะไปแล้วนะ
ครับ
ไฟหน้าอยากเจอใครครับชนะกี่กี่ครั้งแล้วนี่ต่อเนื่องกี่ครั้งแล้ว
เอ่อ สองไฟต์นะครับ
สองไฟติดแล้วนะ
สองไฟต์ครับ
ไฟหน้าอยากเจอใครน้องบอกได้เลย
เอ่อใครก็ได้ครับ แล้วแต่โปรโมเตอร์ครับผมผมต่อยใครก็ได้ร้อย
พิกัดเท่าไหร่ครับ
ร้อยสิบห้าครับ
ร้อยสิบห้าปอนด์น้องสู้ทุกคนเลยนะครับผมอยากชิงแชมป์เวทีไหนเป็นพิเศษไหม
ครับ ก็ก็เหลือลุมพินียังไม่ได้ครับ
เอ้าตอนนี้
ตอนนี้เป็นแชมป์เคยเป็นอดีตแชมป์ราชดำเนินร้อยสิบห้าแล้ว
ราชดำเนิน สิบห้า
ตอนนี้ก็เป็นแชมป์ปัจจุบันก็
ช่องเจ็ด
ช่องเจ็ดพิกัดร้อยสิบห้าปอนด์ครับ
ร้อยห้าปอนด์เหลือลุมพินี
ครับ
แม่เป็นได้น้องเขาอยากได้สามสถาบันเลยนะครับทั้งลุมพินีด้วยนะจอมโหดวันนี้เห็นภรรยาก็มาเชียร์ด้วยน้องแอน
น้องแนนครับ
น้องแนนน้องแนนมี
อ่าจะจำชื่อผิดอ่า
มีหมายกำหนดการไปขอโทษนะฮะจำชื่อผิดเออจะไปฮอลลีวูดที่ไหนครับเนี่ย
ยังไม่มีครับ มีแต่อัดฉีดทุกวันมอเตอร์ไซค์หนึ่งคัน
โอ้โหมอเตอร์ไซค์หนึ่งคัน มาแล้วครับ น้องโหดอาชีพน้องแนนอาชีพมอเตอร์ไซค์หนึ่งคัน
ครับ
มอไซค์โดนขโมยไป
เอาเลยครับมอเตอร์ไซค์
มอเตอร์ไซค์หายครับ มอเตอร์ไซค์หายโดนขโมย
เอ้ามอเตอร์ไซค์หายที่ไหนฮะมอเตอร์ไซค์หายที่ไหน
โดนขโมยหน้าบ้านเลยครับ
หน้าบ้าน
ครับผม
ไล่กล้องวงจรปิดดูยัง
เรียบร้อยครับ เดี๋ยวจะจับยกแก๊งหมดแล้ว
โอ้จับยกแก๊งเลย
ครับ
จอมโหดคนเดียวก็น่าจะไหวนะ
ผมตอนนี้ผมเดินเรื่องคนเดียวแล้ว
ไหวไหม เอ้าจอมโหดอายุเท่าไหร่ละ
สามสิบสองแล้วครับ
สามสองเนี่ยโอ้โหสามสองเนี่ยชกได้อีกกี่ปีเนี่ยน้อง
ก็ไปเรื่อยๆครับแล้ว
ไปเรื่อยๆนะยังไม่ได้กำหนดกฎเกณฑ์เลยนะ
ครับ
ร่างกายดีมากท่านผู้ชมนี่ฮะร่างกายดีมากเลยของพระหลวงพ่ออะไรขอโทษนะ
หลวงปู่ทองครับหลวงปู่ทองเอ่อ หลวงปู่ทองครับ
หลวงปู่ทองมีหลวงมี
หลวงปู่ทองหมดเลยครับ
หลวงปู่ทองหมดเลยนะฮะหลวงปู่ทอง
ไฟไปน่ะ
สามองค์โอ้โห นี่นี่ท่านศักดิ์สิทธิ์มากเลยนะ
ครับ
พูดถึงท่านปุ๊บเนี่ยไฟดับทันที เอ้าอยู่จังหวัดอุบลนะครับฝากพี่น้องชาวอุบลหน่อยเนี่ยทั้งทุกๆเพจเลยบอกเลยครับ
ครับก็ขอบคุณที่ติดตามแล้วก็เชียร์วันนี้ครับ ผมก็ ทำให้เห็นว่าวันนี้ สามสิบยังแจ๋วครับ
โอ้โห เห็นว่าเห็นว่าจอมโหดร้องเพลงเพราะเอาสักเพลงได้ไหมฮะ
ไม่พอแล้วไม่ได้เป็นครับ
เอาเอาเอาละครับแสดงความยินดีกับผู้ชนะครับจอมโหดแล้วก็
แต่เป็นนี้อย่างอย่างนี้ มันโดนยกสี่ ยกสี่โบแหละเนี่ยเนี่ยนี่การตัดสินใจเนี่ย ตีมวยกว่าก็มวยใส่อย่าไปยึดจับแจ๊ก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 นั่นแหละ พัดหวดมามา บดมันจะเดินก็ปล่อยเดินมันจะเป็นปัง โอ้ยจะมีอย่างว่ามวยมันจะรอว่าตาย
เดินเข้าไปเลย
อ่ะขออนุญาตนะสมหมายเป็นไงบ้างไฟต์นี้ อืม ก็รูปเกมเป็นไงบ้าง เราคิดว่า
ยกสี่ไม่เดิน
อืมก็คือตัดสินใจผิดใช่ไหมอืมไปถอยเยอะไปหน่อย ใช่ไหมครับแล้วก็ยกห้ามาเร่งช้าไปหน่อย อืม เป็นไงจอมโหดเขาเป็นไงบ้างพี่เขาเป็นไงบ้าง
แข็งครับ
แข็งอยู่ใช่ไหมก็ก็คือรูปเกมดูไม่แพ้เนาะแต่ว่าเราตัดสินใจผิดพลาดไป ใช่ไหม อ่ะบอกอะไรแฟนมวยหน่อยวันนี้
ขอโทษด้วยครับผมเต็มที่แล้วครับ
อืม เต็มที่แล้วเนาะโอเคไม่เป็นไรเอาใหม่ อ่ะ
ก็ หลาย ๆ อย่างครับด้วยการวางเกมวางแผนแต่ว่าอาวุธเนี่ยเตะแลกกันดอกต่อดอกโอ้เพชรสมหมายก็
อืม
คือนับคือนับอาวุธ
อืม
คือนับดอกต่อดอกก็ไม่ไม่ไม่น่าไม่น่าน้อยกว่านะครับ ต้องใช้คำนี้ เออคือไม่ได้เตะน้อยกว่า
อืม
ไม่ได้ต่อยน้อยกว่า ออกอาวุธเท่า ๆกันนะครับ แล้วก็ดูทางจะเหลื่อมๆมาทางเพชรสมหมายด้วยแต่ว่าความเก๋าครับ ของจอมโหดนะครับ
อ่ะก็เป็นกำลังใจให้นักมวยนะครับผมอ่า
ยินดีกับผู้ชนะครับ